ห่วงเวลานี้เป็นห่วงที่เรา ได้ ทำนะครับ เอกสารประกอบการเรียนของนักเรียน เพื่อจะให้นักเรียนนั้นได้เลื่อนชั้นหรือจบการศึกษา แล้วเราก็จะมีการ ปิดสถานศึกษาพร้อมกันในวันที่ เก้า เมษายนที่จะถึงนี้ ผมก็มีความห่วงใยนะต่อต่อห่วงเวลาและสถานการณ์ดังกล่าวนี้ก็คือเรื่องของความปลอดภัย ทั้งในความปลอดภัยของนักเรียนและความปลอดภัยของสถานศึกษา ส่วนความปลอดภัยของนักเรียนก็อยากให้ทางโรงเรียนทุกโรง ได้เน้นย้ำ ผ่านนักเรียนว่าในห่วงเวลาที่นักเรียนหยุดเรียน เราก็จะพบปัญหาที่ตามมาก็คือเด็กจมน้ำ เด็กเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางจราจร ก็อยากจะขอให้ทางโรงเรียน ได้เน้นย้ำให้นักเรียนได้ใช้ความระมัดระวัง ป้องกันดูแลตนเองในระหว่างปิดภาคเรียนนะครับ หรือรวมไปถึงสื่อสารไปยังผู้ปกครองในการที่จะเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้เกิดภัยกับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นภัยที่เกิดจากคน ภัยที่เกิดจากอุบัติภัยหรือสาธารณภัยต่างๆก็ขอให้ให้ คุณครูได้เน้นย้ำนักเรียนในห่วงเวลาในระหว่างก่อนปิดภาคเรียน แล้วก็ในระหว่างที่ปิดภาคเรียนให้นักเรียนเกิดความปลอดภัย ส่วนอันที่สองก็คือเนื่องจากในห่วงปิดภาคเรียนโดยส่วนใหญ่ก็เมื่อนักเรียนไม่ได้มาโรงเรียน โรงเรียนเองก็จะให้คุณครูเวรได้มาดูแลโรงเรียนเท่านั้น ก็อยากจะขอให้ทุกท่านผอ.ทุกคน ได้ดำเนินการสำรวจนะครับ ในมิติของ ไฟฟ้า นะครับ โดยเฉพาะไฟฟ้าที่เสียบกับกาต้มน้ำร้อน ไฟฟ้าที่เกี่ยวกับตู้เย็น หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็ขอให้ทุกโรงเรียนได้ตรวจตราก่อนที่โรงเรียนจะปิด นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ในโรงเรียน รวมไปถึง ได้ช่วยตรวจสอบตรวจตราเกี่ยวกับต้นไม้นะครับที่อยู่ใกล้อาคารที่อาจจะก่อให้เกิดนะครับอยู่ในสภาพที่ กิ่งไม้แห้งหรือจะเป็น อุปสรรคในหากมีลมฟ้า อากาศมาก็อาจจะทำให้ส่งผลต่ออาคารสถานที่ ก็ขอให้ทางโรงเรียนได้ตรวจสอบ นะครับถ้าหากเห็นว่าส่วนใดที่จะเป็นอาจจะเกิดความเสียหายต่ออาคารสถานที่ก็ขอให้ท่านได้ ได้สำรวจตรวจสอบและอยู่ในสภาพที่มั่นคงแข็งแรงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ เกิดอุบัติภัยหรือภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนและนักเรียนของเราก็ขอถือโอกาสนี้สื่อสารทำความเข้าใจ